คุณกำลังมีความสุขกับพื้นที่เดิมๆ เส้นทางเดิมๆอยู่หรือเปล่า คุณไม่อยากรู้หรือว่าโลกภายนอกนั้น มันมีอะไรอีกมากมาย มีเส้นทางใหม่ๆ ให้เราได้ออกไปค้นหา อยู่ที่ว่าคุณกล้าพอที่จะออกจาก safe zone ของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณกล้า DustCulture จะพาคุณไป นี่คือการเดินทางของพวกเราไปสู่ยอดเขาตะเหมียน ตาเหมียน ตาเหมียน ถูกแล้ว นี่ผมเอง เหน่ง พี่ใหญ่ที่รับหน้าที่ดูแลน้องๆตลอดเส้นทางนี้ ส่วนนี่บลู ไอ้นี่มันชอบถ่ายรูป และนี่วิก
ไอ้วิกหายแล้ว โอ้ย
ช้าตลอด ส่วนคนเนี้ยแว่น น้องใหม่ของเรา พามันไปเปิดซิงปลดปล่อยความกล้าซะหน่อย
ครั้งแรกมันจะสักเท่าไหร่กันวะฮะ
เดี๋ยวจะรอดูการผจญภัยของเราในวันนี้ เต็มไปด้วยภูเขา เนินชัน หินเล็ก หินใหญ่ ลำธาร แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ด้วยความสามัคคีของพวกเรา ทำให้เส้นทางสุดจะราบรื่น <laughs> เป็นไงล่ะ ลื่นไหมล่ะ บางทีความสุขมันก็ไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง มันอยู่ระหว่างทางต่างหาก ได้ขี่ไปกับเพื่อนๆ ได้แก้ไขปัญหาต่างๆอย่างมีหลักการ แลกเปลี่ยนทริคดีๆ
อ่ะทิ้งไปฝั่งนู้น
อ้าว ยกแล้วเหรอ
พาหนะที่รู้ใจ ทำให้พวกเราเปิดโลกเปิดเส้นทางใหม่ๆ เพียบเลยครับ อย่างน้อยทริปนี้เราก็ได้มอบความกล้าให้กับตัวเอง ได้มาเจออะไรใหม่ๆ ความกล้าไม่ใช่แค่เดินหน้า แต่กล้าที่จะหยุดพัก กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลุย กล้าไปกับ WR155R Victory of the Brave จบสวยว่ะ ยินดีด้วยนะน้องรัก กับชัยชนะของคุณ แล้วคุณล่ะ กล้าพอไหม
กลับบ้านได้แล้วที่รัก
ไปกันต่อ